ข้อที่ 16 ครับ เรายังอยู่ในโจทย์ของตรงที่เป็นเรื่องของฟังก์ชันนะครับ แล้วก็เขามีคุณสมบัติของข้อนี้มาให้อยู่ 3 ตัวคือข้อกอไก่ f ลบ x จะมีค่าเท่ากับลบ fx นะครับ นี่คือคุณสมบัติของข้อกอไก่ ข้อขอไข่คือ g ลบ x จะมีค่าเท่ากับตัวของ gx แล้วก็คุณสมบัติข้อคอควายก็คือว่า fx ลบด้วย gx จะมีค่าเท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็เลยเอาคุณสมบัติของข้อตัวของกอไก่เนี่ยมาใช้นะครับ จากคุณสมบัติของข้อกอไก่เอามาประยุกต์ใช้กับข้อคอควายครับ จะได้ว่าถ้าตัวของ fx ลบด้วย gx เนี่ยนะครับมีค่ากับ x กำลัง2ลบ 2x แล้วเราก็เลยลองแทนค่าให้ x เนี่ยมีค่าเป็นตัวของลบ x ไปก่อนนะครับมีค่าแทนค่าเป็น x เป็นลบ x ปุ๊บ เราจะได้ว่าจากข้อคอควายจะได้กลายเป็น f ลบ x จะเจอละจะเจอคุณสมบัติข้อกอไก่ละแล้วก็ลบด้วย g ของลบ x แล้วเราก็จะเจอคุณสมบัติของข้อขอไข่ มีค่าเท่ากับลบ x ทั้งหมดกำลังสองลบด้วย2คูณลบ x นะครับแบบนี้ ดังนั้นนอกจากจะเอาคุณสมบัติข้อกอไก่มาใช้แล้ว เราก็สามารถเอาข้อขอไข่มาใช้ได้อีกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นครับ จาก f ลบ x มีค่าเท่ากับลบ fx ส่วนตัวของ g ลบ x ก็คือยังเหมือนเดิมคือกลายเป็นตัว gx ตามปกตินะครับลบ x ทั้งหมดกำลังสองก็ยังมีค่าเป็น x กำลังสองลบลบกลายเป็นบวก 2x ครับ ดังนั้นเขียนไปเขียนมากลายเป็น 2 สมการ 2 ตัวแปรนั่นเองครับ นี่คือข้อดีของการทำโจทย์เกี่ยวกับเรื่องของฟังก์ชันคือ เราสามารถเปลี่ยน x เป็นอะไรก็ได้ เพื่อแค่ให้มันตอบสนองว่าเกิด 2 สมการ 2 ตัวแปร แล้วก็แก้สมการเอา ดังนั้นเราเอา 2 สมการนี้มาลบกันครับ เอาสมการที่ 1 ลบออกด้วยสมการที่ 2 ตอนที่ลบออกปุ๊บเนี่ยตัว gx เนี่ยจะหายไป เพราะคือเครื่องหมายตัวเดียวกัน ลบลบกลายเป็นบวกครับ 2fx x กำลัง2ก็เช่นเดียวกันครับ ถ้าเอามาลบกัน x กำลัง2ก็จะหายไป เหลือกลายเป็นลบ 2x บวก 2x เอาลบ 2x แล้วก็ลบอีก 2x ก็เลยจะได้กลายเป็นลบ 4x นั่นเองนะครับ แบบนี้ เอา 2 สมการมาลบกันนะ เพราะฉะนั้นทำให้เราได้ว่า fx ของเราก็คือลบ 2x นั่นเองครับ และเราก็เอาตัว fx ที่ได้เนี่ยย้อนกลับเข้าไปแทนค่าในตัวของสมการที่ 1 เพื่อที่จะเอาค่าของตัว gx ออกมา ดังนั้นจากสมการที่ 1 นะครับ แทนค่า fx จับเท่ากับลบ 2x เนี่ยแทนลงไป จากสมการที่ 1 คือ Fx กลายเป็นลบ 2x เรียบร้อย ลบด้วยตัว gx มีค่าเท่ากับ x กำลัง2ลบ 2x ดังนั้นลบ 2x เหมือนกันทั้งด้านซ้ายด้านขวาตัดทิ้ง แล้วก็เอาตัวของลบคูณตลอดกลายเป็น gx เท่ากับลบ x กำลัง2นี่คือฟังก์ชันของตัว gx นะครับ ได้ fx มา ได้ตัวของ gx มา ทีนี้ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์ต้องการอะไร โจทย์ต้องการบอกว่าถ้าเกิดเรามีค่าของตัวที่เป็น f ของ 10 บวกกับ a ลบด้วย f ของ 10 ลบ a เนี่ย มันจะมีค่ากับตัวของ g 10 นะ เพราะฉะนั้นก็แค่แทนธรรมดา fx คือลบ 2x ดังนั้นเปลี่ยน x เป็น 10 บวก a จะได้กลายเป็นลบ 2 วงเล็บ 10 บวก a เปลี่ยน x เป็น 10 ลบ a ได้กลายเป็นลบของลบ 2 วงเล็บ 10 ลบ a แบบนี้นะครับ ระวังเครื่องหมายดีๆนะครับ ไอ้ลบตัวนี้คือของตัวโจทย์ แต่ไอ้ลบ 2 มันคือตัวของฟังก์ชัน fx ส่วน g 10 ก็คือลบวงเล็บ 10 ที่ยกกำลัง 2 บางทีเราอาจจะไม่ได้ผิดเพราะความรู้เรื่องฟังก์ชันนะครับ เราผิดเพราะเรื่องของบวกลบคูณหารนะครับ ระวังดีๆ กลายเป็นลบ 20 ลบด้วย 2a ลบลบเป็นบวกครับ บวกด้วย 20 แล้วก็ลบ 2a จับเท่ากับลบ 100 ลบ 20 บวก 20 ตัดทิ้งให้หมดครับ กลายเป็นลบ 4a เท่ากับลบ 100 แสดงว่า a จะได้ 25 ย้ายลบ 4 ไปหาร คำถามก็คือถามว่า คราวนี้ดูที่โจทย์บ้างนะครับ โจทย์ต้องการตัวของ f g แล้วก็ลบ a ก็คือโจทย์กำลังต้องการ f ของ g แล้วก็ลบ 25 นะครับ จากตัว gx เมื่อกี้คือลบ x กำลัง2เพราะฉะนั้น g ลบ 25 ก็ได้กลายเป็นลบวงเล็บลบ 25 ที่ยกกำลัง2กลายเป็นลบ 625 ครับ เพราะฉะนั้นเอา g ที่เป็นลบ 625 g ลบ 25 ที่มีค่าเป็นลบ 625 เนี่ย แทนค่ากลับคืนค่าเข้าไป เพราะฉะนั้นตอนนี้สถานการณ์ของโจทย์ก็จะเหลือแค่จาก f ของ g ลบ 25 ก็เลยกลายเป็น f ของลบ 625 แทน ซึ่งโจทย์ของตัวที่เป็น fx เมื่อกี้เนี่ยนะครับ fx ของเราที่ได้เมื่อกี้คือลบ 2x เปลี่ยน x เป็นลบ 625 ครับ แทน x เท่ากับลบ 625 เข้าไป จะได้ว่า f ลบ 625นะครับ f ลบ 625 จะมีค่าเท่ากับลบ 2 คูณด้วยลบ 625 กลายเป็น 1,250 ครับ เรียบร้อยเสร็จละ แค่แทนด้วย x ที่เป็นเลขลบ625เข้าไปลบลบกลายเป็นบวกครับข้อนี้ก็เลยตอบ 1,250 ถือว่าเป็นโจทย์ฟังก์ชันที่สามารถสร้าง สมการเพิ่มขึ้นได้เองนะครับแล้วก็ เป็นโจทย์ที่สามารถเปลี่ยน x เป็นอะไรก็ได้ขอแค่ทำแล้วมันเกิดประโยชน์ในการจะแก้สมการออกมานะครับฝึกแนวนี้บ่อยๆครับเป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากๆตอบ 1,250 ครับเดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปกัน